ส่วนสถานการณ์โควิด -19 ก็ทำให้หลายคนได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแต่ขณะเดียวกันก็มีน้ำใจจากคนไทยที่ส่งมอบความช่วยเหลือให้แก่กันอย่างที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีเถ้าแก่ร้านรับซื้อของเก่าใจบุญเข้านำข้าวสารไข่ไก่แจกจ่ายให้กับคนขับรถซาเล้งด้วยใจที่หวังว่าจะแบ่งปันและก็บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ที่เดือดร้อนครับ เรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับเกิดขึ้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีมีรถซาเล้งมารอต่อแถวยาวเหยียดอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับเพื่อมารอรับ อาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารและไข่ไก่จากเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าศรีราชาสแครชแอนด์เซอร์วิสนะครับซึ่งเป็นของคุณยอดเจริญสันติสุขนำข้าวสารจำนวน200ถุงถุงละ5กิโลกรัมรวมไปถึงไข่ไก่200ฟองแบ่งเป็นถุงละ15ฟองแจกจ่ายให้กับคนขับรถซาเล้งเก็บของเก่ารวมถึงคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยมีเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์และก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 มาคอยดูแลจัดระเบียบเว้นระยะห่างเพื่อไม่ให้เกิดความแออัดลดความเสี่ยงในการติดเชื้อซึ่งทุกคนจะต้องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนหยิบของแจกด้วยตัวเองนะครับคุณยอดบอกว่าสิ่งของที่แจกแม้จะไม่ได้มีอะไรที่มันมากมายแต่อย่างน้อยก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายรายวันไปได้บ้างนะครับส่วนข้าวสารและไข่ไก่ที่เหลือจากการแจกวันนี้นะครับก็จะนำไปแจกจ่ายตามหมู่บ้านเน้นบ้านที่มีผู้สูงอายุเด็กและก็คนพิการเป็นหลักนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพราะอยากจะแบ่งปันให้กับคนที่เดือดร้อนในภาวะแบบนี้นั่นเองครับ